มาตักปลากระโดดครับมาดูปลากระโดดแวะมาพอดีเลยมาเห็นปลากระโดดครับ นี่กำลังหาไม้ตักครับ แม่เมื่อกี้ซ่อนสองเลยกระโดดน่ะ เออตัวอย่างใหญ่เลย
นะมันใส่นี่วะมัน
ไหน
ไม่ใช่เออหาย้
โอ
หายลงไปไงเออ
อ๋อดูเรื่องปลาตัว
เออ
โอ้หนักไหมมา
โอ้
เออ
ยิงมาก่อนเลย
แล้วตะเพียนเนี่ย
ตะเพียนตะเพียน
อ๋อ
โอ้ รู้เลยนั่นเลยน้อง
ไอ้กล้องไอ้กล้องเย็ด แม่ไปล่วงนู่นก็ยกขึ้นรุดไปนู่นอีก
ก็เนี่ย
รุดไหมรุดไหม
รู้ว่า
ไอ้ครั้งนี้นะโอ้นี่ติดตาแล้ว
โอ้เข้าตาเลย
พอพอพอติดตา นี่ครับโอ้
นี่
มาซบพอดีเลยนี่ แม่กระโดดเมื่อกี้สามตัวเลย นี่ครับ
เอาละ
อืมเพียน
เอาตัวมาละ
เอาแล้วแต่ให้
เอา เอาตัวมาให้
อย่าหาถุงก่อน มานี่ครับ
ของเราเอาไปทอดตะจานของเรา
เดี๋ยวหาถุงก่อนครับ
น้ำยายเพื่อที่กระโดด
แม่มาซบร่องเลยบอก ลงลงลงวะ
พอได้ทอด
พอได้ทอดครับ
อืมนั่ง กันเรามาอันนี้
ที่กระโดดบ่อยแล้ว
จับจับปากถุงเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้น
เดี๋ยวกูจับใส่นี่ดีกว่าหรอกเอา
อ่า นี่ครับ
ง่ายดี
ปลากระโดดมาตัวอย่างใหญ่
เริ่มที่กระโดดแล้ว มันเริ่มมาเนี่ย
เริ่มเย็น
เออ
นี่ นี่ครับ หายเขาหายไปต้มครับมาพอดีกับป้านี่ครับเซียนตุกเบ็ดอยู่ข้างนี่ทำปลากระโดดได้ครับ
เอาเยอะไอ้ชั่วขี้เกียจ
<laughs> นี่ ปลากระโดดว่า ว่าจะไปบ้านไม้เลยโทรถามเขาก่อนเลยเข้ามาอยู่บ้านเลย เลยแวะเลยครับ นี่ครับ นี่ดูนี่
เออ
ดูนะครับโอ้
อืม
เกิดธรรมดาที่ไหน
ต่อเนื่องได้ไหมล่ะ
นี่ นี่
ฮะ
อ๋อวะยังวักนี่ประมาณจักโลเนี่ยเนาะ
ประมาณห้าหกคนเลย
ห้าหกโลแล้วครับมีตัวตัวตะตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูเห็นเห็น
เออ
โอ้ยไม่หกดอก
โอ้
อืม
อะไร
นี่ครับ
สักสามโล
มันใครเคยยกไม่ขึ้นเนาะ
มันเอ๋นั่นที่
มันเกาะเกาะ
อืม
ยิก
โอ้ยไม่ถามเนาะ
นะ
ไม่ถามเนาะ
มันกี่ขา
เกาะมันเกาะมันเกาะมันเกาะ
จริงๆก็ขาดหมอกขาดเลยเด็
ไม่ต้องยกดอก
ไม่ถามเนาะ หกโลไม่อยู่ดอกนี่นี่ จริง เฮ้ยหาปลากันแล้วพอที่รู้กัน
อ๋อวะ
ตามตัวภาษาอยู่
เออ
ตะตะครับ
ก็ก็อยู่
นี่
น้ำมันไหลจากตรงนี้ นี่ไหลจากนี่ลงนี่ครับ มีหลายท่อนครับเป็นท่อนไปเรื่อยไปเรื่อยเรามาทำผาตรงตรงนี้ครับ เอาเอาเอาเหเกา เอาไม้ตอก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 แล้วก็ลองลองไว้แล้วมันกระโดดมาข้างเลยครับ นี่ ลานปลากระโดด นี่ครับ ตรงนี้ไหลแรงกว่าเขา แม้สามสี่วันที่แล้วนี่เขาหาบไปเลยครับ แถวนี้แหละครับสุดยอดเลยครับปลานี่ ปลาหลายปลาหลาย
คลิปจบแล้วครับเอาฝากกดไลค์อัดตัวแชร์อัดตัว subscribe และก็ศูนย์ด้วยครับครับครับ